วิธีสมัครใช้งานและรับชม MONOMAX ผ่านเว็บไซต์ monomax dot me หนึ่ง ไปที่เบราว์เซอร์และพิมพ์ monomax dot me สอง สมัครสมาชิกโดยไปที่เข้าสู่ระบบ จากนั้นเลือกที่สมัครสมาชิก ถ้าเป็นสมาชิกอยู่แล้ว สามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบได้ทันที สาม สร้างบัญชีสมาชิก โดยระบุอีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์ และรหัสผ่าน จากนั้นยืนยันตัวตนผ่านช่องทางที่ได้เลือกไว้ กรณีลงทะเบียนผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือ ให้นำรหัส โอ ที พี จาก เอส เอ็ม เอส มากรอก หรือถ้าลงทะเบียนผ่านอีเมล ให้ตรวจสอบอีเมล แล้วคลิก ยู อาร์ แอล สำหรับยืนยัน สี่ เลือกซื้อแพ็กเกจรับชม โดยไปที่เมนู ซื้อแพ็กเกจ ห้า เลือกแพ็กเกจรับชมตามความต้องการ มีแพ็กเกจแบบต่ออายุอัตโนมัติ และแบบจ่ายเงินรายครั้ง หก เลือกช่องทางชำระเงิน เลือกช่องทางชำระเงินที่มีให้บริการ เช่น บัตรเครดิต อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง Shopee Pay ไลน์ Pay เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว สามารถเลือกรับชมเนื้อหาได้หลากหลาย ทั้งภาพยนตร์ ซีรีส์ จากจีน เกาหลี ต่างประเทศ การ์ตูน และเนื้อหาที่เป็น original ของ MONOMAX เอง เจ็ด การกรอกรหัสเติมวันใช้งาน ผ่านเว็บไซต์ MONOMAX การกรอกรหัสเติมวันใช้งาน สามารถใช้ได้กับลูกค้าที่แพ็กเกจรับชมหมดอายุแล้วเท่านั้น หากมีแพ็กเกจต่ออายุใช้งานอยู่ จะไม่สามารถเติมรหัสได้ ต้องสร้างบัญชีใหม่เพื่อเติมรหัส โดยสามารถซื้อรหัสรับชมได้ที่แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ หรือแลก point จากแอปพลิเคชันต่างๆ หลังจากได้รับรหัสรับชมแล้ว ให้ไปที่โปรไฟล์ เลือก กรอกรหัสเติมวันใช้งาน นำรหัสที่ได้รับมากรอกเติมวันใช้งาน แปด การยกเลิกแพ็กเกจใช้งาน หากต้องการยกเลิกแพ็กเกจใช้งาน สามารถยกเลิกได้ โดยไปที่โปรไฟล์ เลือก ข้อมูลส่วนตัว และยกเลิกแพ็กเกจ หรือยกเลิกแพ็กเกจผ่าน call center MONOMAX โทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ทุกวัน เวลา เก้าโมงถึง สี่ทุ่ม MONOMAX สุดยอดหนังดี ซีรีส์ดัง พากย์ไทยครบทุกเรื่อง